เอาล่ะตะกี้นี้เพิ่งดูเดี๋ยวขอนั่งดีๆหน่อยดิ อืมเพิ่งดู Three Body Problem episode แรกกับอาบันนะ เราอะดูจบจนถึงตอนสุดท้ายแล้ว
อืม
แล้วเราก็เคยอ่านหนังสือด้วย
อืม
แต่ว่ามันอ่านนานมากจนจำอะไรไม่ค่อยได้แล้วก็เพิ่งมาไอความทรงจำล่าสุดที่จำได้คือซีรีส์นี่แหละ
อืม
แต่อาบันอะเพิ่งดูตอนนี้ตอนแรกเลยเป็นไงมั่ง
แล้วก็เพิ่งไม่เคยอ่านหนังสือด้วย
อืม
มันน่าสนใจตรงที่ว่ามันเปิดมาปุ๊บเหมือนเปิดซีรีส์นี้มาปุ๊บอะก็เป็นฉากแบบ cultural revolution หรือการปฏิวัติทางวัฒนธรรมของจีนไง
อืม อืม
ซึ่งมันก็จะเป็นช่วงประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่ของจีนที่แบบเผาทุกอย่างที่เป็นวัฒนธรรมแล้วก็ปัญญาชนทั้งหลายต้องถูกกวาดล้างอะไรอย่างเงี้ยความคิดทางตะวันตกนั้นเป็นภัย
รวมทั้งพวกฟิสิกส์ทั้งหลายด้วย
อืม ใช่ก็เลยแบบว่ามันเรารู้สึกว่าเออ ไม่ค่อยเห็นหนังที่กล้าเล่าแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
หรือถ้าเราก็เป็น คือเป็นการ ไล่ฆ่า เขาเรียกอะไรชนชั้นนำ
ปัญญาชน
ในสา ปัญญาชนชนชั้นนำสาขาอื่นๆน่ะ
อืม
ที่ไม่ใช่ฟิสิกส์อ่ะ <laughs> ไอ้เรื่องนี้มันมันมาแบบเอา scientist เป็นตัวแทน
อืม อือ ฮึ
victim ของไอ้ยุคนั้นน่ะ
อืมแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาปูตัวละครมาดีเพราะว่าเราทำให้เห็นถึงความเจ็บปวดของลูกสาวแต่ขณะเดียวกันลูกสาวน่าจะได้ถ่ายทอดจิตวิญญาณของพ่อที่ จะไม่หักหลัง วิทยาศาสตร์อ่ะ
อืม
แล้วตรงเนี้ยตรงความเจ็บปวดที่มันเป็นความแค้นด้วยอย่างเงี้ยแล้วหนังมันก็พาไปให้เราเห็นว่านางเอกอ่ะการที่เขาไม่ยอมแบบคือยังเขาเรียกอะไรเหมือนพ่อเขาเลยมีความ กบฏใช่ไหมขบฏ
ด็อกเตอร์เย่เนี่ย
อืมคือแม้กระทั่งว่าจะต้องไปถูกไปส่งไปค่ายที่ทำแรงงานอะไรพวกเนี้ยเขาทำเพราะเหตุผลเดียวคือเขากลับมากอดศพพ่อถูกไหม
อืม อืม
ถ้าเขาหนีไปเลยก็ไม่มีถูกจับหรอกถูกไหม
อืม
มันก็เลยเห็นว่าคนนี้น่าสนใจแสดงว่าเป็นผู้หญิงที่ซื่อตรงต่ออุดมการณ์ตัวเองมากเหมือนกันแล้วมีความเป็นหนังมันก็เฉลยมาว่าเขาก็เป็นนักฟิสิกส์ที่ชาญฉลาดมากๆคนหนึ่งเป็นลูกศิษย์เป็นศิษย์เอกของพ่อแล้วก็เป็นลูกของพ่อด้วย
อืม เออ
แล้วก็ภาษาอังกฤษได้ดีอันนี้คือมันปูมาคุณสมบัติให้เห็นแล้วว่าเป็นหญิงที่แกร่งกร้าน <laughs> ไม่ยอมสยบต่อสิ่งใดถึงแม้ว่าร่างกายต้องถูกกักขังให้ทำงานแรงงาน
เออ อืม
แล้วก็มีความรู้ทางภาษาอังกฤษซึ่งทำให้เห็นเลยว่ามันจะไปเชื่อมโยงกับโลกอินเตอร์แน่ๆ
อืม
นั่นแหละก็เลยแบบรู้สึกว่าเปิดมาน่าสนใจในแง่ของการบิวตัวละคร
อืม แล้วว่าไอ้พวกฉากของยุคที่แบบว่าคนวัยรุ่นหนุ่มสาวอะ มาแบบ ไล่จัดการ คนที่เป็นมีแนวคิดต่อต้านปฏิวัติอะ
อืม
มัน surreal เหมือนกันนะ คือมันเหมือนแบบเฮ้ยนี่ย้อนกลับไปแค่
อืม
ไม่กี่เท่าไหร่นะ ยุค 60 กว่าๆ
อืม
ก็คือประมาณเท่าไหร่60 ปีอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ยตอนสมัยนั้นมันบรรยากาศสังคมมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอเนี่ยโคตรน่ากลัวเลยอะ
อืม อืม
เออ
นั่นน่ะสิ
ใครเรียนฟิสิกส์ถูกลากจับมาเฆี่ยนอย่างเงี้ยคิดดูดิ
ใช
มันห่างไกลจากที่เราเป็นอยู่ตอนนี้มากเลยนะเนี่ย
่ แล้วเห็นไหมว่าเป็นหนุ่มสาวนะที่เป็นคนลีดใช่ไหมที่อยู่บนเวทีที่ประจานนั้นน่ะ
เออ ใช่
ก็แบบยังเด็กๆกันอยู่เลย
ใช่ใช่
อืม
โดนลัทธิแบบว่า เหมาเจ๋อตุงล้างสมองกันหมด
อืม
เออแล้วคือแต่ว่าคือยุคนั้นคือหมายถึงว่า ใครที่ไม่ใช่ชนชั้นกรรมาชีพอะต้องถูกจับมาจัดการให้หมดอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ไม่ว่าจะเป็น ไอ้คนรวย คนที่มีการศึกษาเยอะคนที่เป็นผู้ดีเก่า
เป็นอาจารย์
เออ
เป็นพ่อค้าก็โดนปะยุคนั้นน่ะ ก็จะมองคนคนรวย
พ่อค้านี่อาจจะรอดได้ทุกยุคนะแต่ว่า
อืม
ถ้าเป็นแนวแบบเจ้าสัวแบบเอาเปรียบ
หมอหมอ
เออ
อืม
คนชั้นชนชั้นแรงงานอะไรเงี้ยเออ
อืมอืมอืม
ก็จะต้องโดนเพราะว่า คอมมิวนิสต์คือ สหายทั้งหลายต้องเท่าเทียมกันให้หมดอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เออ
แต่ตอนนั้นมันมีความคิดทางนี้ด้วยแบบว่าตะวันตกเอ้ยตะวันตกเป็นเรื่องอันตรายอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ก็โหดนะ เออใช่ใช่มีเรื่อง ใช่ใช่อันนั้นด้วยก็คือว่า
ล้างสมองอะไรอย่างเงี้ย
ใคร ใครที่มีแนวคิดไปในทางนับถือตะวันตก
อืม อืม
หรือว่าพูดเรื่องพระเจ้าเรื่องศาสนาอย่างเงี้ยก็จะโดนเหมือนกัน
อืม อืมแล้วก็มองว่าในเรื่องที่เขาบอกไงว่าฟิสิกส์เหรอที่เธอสอนบอกว่าทฤษฎีต่างๆเนี่ยไอน์สไตน์ที่เป็นคนอเมริกันเนี่ยทำให้อเมริกันเนี่ยอย่างเงี้ยก็เลยแบบคือเรารู้สึกว่ามันน่าสนใจที่ปูให้เห็นทั้งประวัติศาสตร์ทางการเมืองแต่ว่าไอ้เรื่องนั้นน่ะเรารู้สึกว่าไม่ใช่
เออ เออใช่
main point แต่มันแค่เพื่อที่จะให้เราเห็นบิวของการที่
เรา อ่า
ชะตาเนี่ยมันบีบคั้นให้นางเอกเนี่ยเป็นใครสักคน
เออเอออันนั้นด้วยแล้วก็จริงๆมันมี point อยู่ด้วยแต่ว่า
โอ
เออ้แต่ว่ามันยังไม่เข้าประเด็นนั้นอืม
อืม
แต่เออเนี่ยแหละไอ้พล็อตช่วงย้อนยุคเนี่ยเราว่ามันเข้มข้นนะ
อืม มันสั้นๆเองนะ
มันสั้นๆสำหรับในซีรีส์แต่ในหนังสือมันยาวนะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ในหนังสือเนี่ยมันจะเล่าแบบพวกชีวิตของคุณเย่ตอนที่อยู่ในค่ายใช้แรงงานตัดไม้อะไรนั่นน่ะแบบยาวเลยอ่ะเออ
อ๋อ อืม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  อืมอืม
แล้วก็ถึงตอนที่แบบไป อะไรอ่ะโดนเจอความเบ้ออีกรอบหนึ่งในเรื่องหนังสือ Silent Spring อ่ะ
ถูกจับได้ว่ามีหนังสือภาษาอังกฤษอยู่ในครอบครอง
เออแล้ว Silent Spring อะบันรู้จักปะ
อืม ไม่รู้จักแฮะ
มันเป็นหนังสือที่ เป็นคัมภีร์ที่เป็นจุดเริ่มต้นของกระแสอนุรักษ์ธรรมชาติอ่ะ
อืม
คือก่อนหน้านั้นแบบ เน้นแต่ความเจริญอุตสาหกรรมเกษตรกรรมก็ใช้ยาฆ่าแมลงใช้สารเคมีเยอะใช่ไหม
อืมอืม
แล้วก็มีนักเขียนคนนี้แหละ ที่เขาเขียน Silent Spring เนี่ยเป็นคนแรกที่ออกมาพูดว่าทุกวันนี้ฤดูใบไม้ผลิเป็นฤดูใบไม้ผลิที่เงียบงัน เพราะบรรดานกทั้งหลายอ่ะถูกสารเคมีทำตายหมดแล้ว
อืมอืม
แล้วก็เลยมันเป็นหนังสือที่ทรงอิทธิพลทางความคิดมากเว้ย
อืม
เออ
โอเคแล้วก็ถ้าข้ามมาก็คือมันจะตัดมากับฉากปัจจุบันด้วยเนาะเป็นฉากฆาตกรรมแต่จริงๆมันไม่ใช่ฆาตกรรมคือมันเหมือนฆ่าตัวตายนั่นแหละ
เออ
แต่ว่าเป็นอย่างที่หมีบอกว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ดังของแบบทั่วโลกทางฟิสิกส์อะไรเงี้ย
เอา อ่าฮะ
มาพร้อมกับปรากฏการณ์ที่บอกว่าตอนนี้มันมีผลการวิจัยหรือผลข้อมูลบางอย่าง
อ่า
ที่ทั่วโลกอ่ะที่เป็นแลบฟิสิกส์อ่ะ แสดงมาตรงกันแต่ข้อมูลเนี้ย มันไม่ตรงกับ หลักการทฤษฎีของฟิสิกส์ที่โลกนี้มีมาเลย60ปีที่ผ่านมาเงี้ย
เออ
คือเราจะไปไหนต่อคือมันคือความล้มเหลวหรือเปล่าหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออ อยู่ดี
อืม
นักวิทยาศาสตร์นักฟิสิกส์ก็ท้อแท้สิ้นหวังกันหมดว่าเกิดอะไรขึ้นวะ
ใช่
อืม แล้วก็
อืม
พอมันตัดกลับไปอีกก็เป็นแบบว่า ด็อกเตอร์เย่นี่ ถูกย้ายตัวไปอยู่ที่ไอศูนย์วิจัยที่เป็นจานดาวเทียมแทน
เหมือนดาราศาสตร์นะ
เออ
อืม ใช
ใช่
่
ไอตรงเนี้ยต้องถามอาบันแล้วว่าอาบันเข้าใจว่ายังไง ไอจานดาวเทียม Red Coast เนี่ย
เราคิดว่าเขาบอกว่าตรงเนี้ยคือให้นางเอกอ่ะคุณด็อกเตอร์เย่เนี่ยที่ยังเป็นวัยสาวเนี่ยนะ
อืม
คือเหมือนกับแบบว่าเลือกเอาว่าจะยังไงคือคุณมีความสามารถงั้นมาเข้าสู่กองทัพพวกเรามาช่วยไหมแล้วทำการวิจัยทำอะไรบางอย่างแต่ว่าสุดท้ายอ่ะมันเหมือนเป็น
อืม
เครื่องมือที่ทางฝ่ายคอมมิวนิสต์จีนตอนนั้นน่ะต้องการสร้างเอาไว้ของว่าเพื่อเป็นเครื่องมือการสื่อสาร
เออ
แล้วผู้หญิงก็เลยถามว่าสื่อสารกับใครอ่ะเขา
<chuckles>
ก็กับสิ่งที่มีอยู่ตรงข้างนอกนั่นแหละ
เออ
แล้วก็ทดลองทำโค้ดทำพิกัดอะไรบางอย่างตุ๊ดติ๊ดตุ๊ดติ๊ดตุ๊ดติ๊ดแล้วก็นกบินมาจำนวนมากแล้วก็ชนตุงตุงตุงตายน่ะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะต้องเล่นเกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กโลกหรืออะไรอย่างนี้แน่ๆเลย
อืม
เพราะทำให้นกเสียการควบคุมทิศทางแม่สนามแม่เหล็กในหัวอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าก็มันก็ไม่ได้เฉลยแต่ว่าที่เรา
เดี๋ยวไว้ไปเฉลยตอนหน้า
แต่เราที่เราสนใจคือเฮ้ยคือตอนนั้นน่ะดร.เย่เขาแบบปรามาสพูดใส่ สหายคอมมิวนิสต์นะบอกว่า
อืม
ฉันจะอยู่ที่นี่จนตาย
อืม
แต่ตัดฉากมาในอนาคตนี่คือนางอยู่อเมริกาเอ้ยนางอยู่อังกฤษลอนดอน
อยู่ เออใช่
แล้วก็แบบดูมีความสุขมีลูกสาวแสดงว่าก็คือมีชีวิตที่เป็นแบบผู้หญิงคนหนึ่งได้อ่ะ
อืม อือหือ
น่าสนใจดี แล้วก็ตัดมาที่ว่ามันมีคนฆ่าตัวตายแล้วบรรดาลูกศิษย์ก็เลยแบบมันนัดกันเพื่อแบบไปร่วมอะไรในงานศพแต่ก็เลยได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันด้วยไงแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
แล้วตรงเนี้ยเรารู้สึกว่า เหมือนพวกเนี้ยจะเริ่มทำการสืบสวนกันเองละ
อืมอืม
แบบว่าทำกันเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนเขาตายเขาทำอะไรแปลกๆไหมอะไรเงี้ย
เออ
ก็
จินก็ไปได้ไอ้เครื่องเล่นวิดีโอเกม
อืม
แว่นแว่นอะไรสักอย่างมา แว่นแวว
อืม อืมส่วนคุณชื่อคุณอะไรนะผมบ๊อบบ๊อบ
เออชื่อออกกี้
คุณออกกี้อ่ะส่วนคุณออกกี้
ออกัสตินาซาลาซา
ส่วนคุณซาลาซาเนี่ย
อืม
เขากลับเห็นคลื่นที่แบบเป็นอะไรแวบๆแวบๆเป็นไฟเป็นกระแสไฟแล้วเป็นตัวเลขตลอดเวลาแทน
เอออยู่ดีก็เห็นเขาดาว
แล้วซีรีส์นี้ก็พามาว่าเขาจะมานั่งดู ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็จากทั้งจักรวาลตอนกลางคืนดาวกระพริบพร้อมกันหมดเลย
เออไอฉากนี้มันรู้สึกไง แบบเฮ้ยน่าสนใจป่ะ
ก็เราคิดเลยว่าอันเนี้ยมาแล้วสายมูแน่ๆสายแบบว่าตกลงทั้งโลกเนี้ยมันมีพระเจ้าเว้ยเพราะเรื่องนี้เขาพูดถึงพระเจ้าเว้ย
อื
แสดงว่าทั้งหมดอ่ะมันฟิสิกส์จะแสดงความช็อกขึ้นมาว่าจริงๆโลกนี้ถูกสร้างมีคนสร้างไม่ใช่คำว่าพระเจ้าหรอก
ม อืม
แต่มีผู้สร้าง นี่ อันนี้คือการเดาของคนที่ไม่ได้อ่านและไม่ได้
แล้ว นี่การเดาของมันนะฮะจากตอนแรกและไอ้หมวกแววที่สวมแล้วเข้าไปอยู่อีกโลกหนึ่งอบันพอจะเดาอะไรได้วะ
อืม อืม น่าจะเป็นหมวกที่เดินทางย้อนเวลาอะไรอย่างนี้หรอกกระมัง
อืม
ถึงว่าโลกเคยถึงจุดหายนะเพราะอะไรมากี่ครั้งกี่รอบอารยธรรมที่เคยมีได้แห้งเหือดไปเพราะ climate change หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นี่คิดอย่างนี้
อื มน่าสนใจน่าสนใจ
เพราะมันมีพระอาทิตย์ร้อนๆ
อืมน่าสนใจน่าสนใจ
<laughs> แล้วก็เหมือนมีพีระมิดแต่มันไม่ใช่พีระมิดอะหน้าตามันแบบ
เฮ้ย เออ
เออ
เวลาฟังคนที่แบบยังไม่รู้คำตอบแล้วมันมาเดานี่มันสนุกดีเหมือนกันนะเออ
จริงว่าแล้วหมีก็คันปากว่าห้ามเฉลยใช่ไหม
เรายังไม่เฉลยไง
แล้วเราถูกไหมเนี่ย
<coughs> ก็ไม่บอกไงแต่ว่านะแค่บอกว่าน่าสนใจเฉย
อ๋อเนี่ยกำลังจะหลอก กำลังจะหลอกให้ตอบว่าถูกหรือเปล่า
และอบันว่าจบตอนแรกนี่คือใช้ได้ไหมเริ่มต้นมาสำหรับซีรีส์นี้สมกับที่เขาบอกว่าเอ้ยดูแล้วอยากดูต่อแบบหยุดไม่ได้อย่างงี้ป่ะ
ยังนะเรายังนะเรารู้สึกว่าตอนนี้ความอยากดูต่อของเราอยู่ที่ประมาณ6 ถึง 7เต็ม 10
โอเค
แต่ว่าเรารู้ว่าซีรีส์หลายที่แบบเนี้ยเป็นอย่างเงี้ยแล้วเห็นในกระแสว่าทุกคนบอกว่าพอมันไปตอนที่2 เท่านั้นแหละโผล่รู้ตัวอีกทีคือตอนที่5เลยแล้วก็รู้ตัวอีกทีนึงคือ7เลยหรือจบเลยอะไรเงี้ยนึกออกปะ
เออ <laughs> เออ อืม
ไอ้นี่คือตกลงออกมาครบทุกตอนยังเนี่ยวันเนี้ย
ครบหมดแล้วก็จบมันออกมาปล่อยรวดเดียวครบซีซั่นเลย
อ๋อคือมีแต่เราเห็นในหน้าเฟซเราอะมีแต่คนบอกว่านี่มันอะไรกันเนี่ยแล้วหยุดดูไม่ได้แล้วแบบจบแล้วแล้วก็คันปากอยากคุยอะไรเงี้ย
เออ yes จริงเราก็อยากจะทำเป็น
อืม
cast T-body cast แบบว่าตอนต่อตอนเหมือนกันนะแต่ไม่รู้จะได้ทำป่ะ
อืม เออ
เอาเป็นว่าอันนี้ก็อัดไว้ก่อนแล้วกันไม่รู้จะได้ปล่อยป่ะ
อืมหืมอืมหืมได้ได้
แล้วในแง่ตัวละครต่างๆอ่ะ ไอเท่าที่เขา แนะนำให้รู้จักแต่ละตัวใน episode แรกเนี่ยอบันมี impression ยังไงบ้างคือตอนแรกอ่ะมันยังไม่ได้คือเรายังไม่ได้รู้จักใครเยอะหรอกแต่ว่าเอาเท่าที่โผล่มานิดๆหน่อยๆอ่ะ
มีบอกชื่อนะ
เออได้
อืม
เอาไอ้พวกแก๊งเพื่อนก่อนไหม
ได้งั้นหมีลีดมา
เออ ก็จะมีสองสาวที่แบบว่าเป็น สองสาวเนิร์ดอ่ะ
อือหือ
ที่ไปนั่งในบาร์แล้วก็ มีผู้ชายจะมาจีบแล้วก็
เขาจำได้
เออ
อืม
เจอคำตอบเข้าไปแล้วก็จ่อยไปน่ะ
อืม ก็คุณออกกี้ใช่ไหม
มีคนนึงชื่อคุณออกกี้เขาเป็น เหมือนกับทำวิศวกรรมนาโนไฟเบอร์ กับอีกคนนึงเป็นนักฟิสิกส์ชื่อจิน เออ
อืม ก็รู้สึกอย่างแรกก็เป็นดูเป็นเพื่อนกันอะแบบว่าที่คุยกันได้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยกันเอง อืม
มีความรู้สึกว่าน่าสนใจยังสองตัวนี้หรือว่ายังเพิ่งโผล่มายังไม่ทันอะไร
ก็แค่รู้สึกว่าเป็นคนที่เป็นตัวแทนของผู้หญิงฉลาดอะ
โอเคโอเค
ก็จะประมาณเท่านี้ก่อน
เออ
อืม
เรานะ รู้สึกว่าคุณออกกี้เนี่ยเขาสวยเกินไปด้วยเหรอ
เฮ้ยอันนี้มันอคตินะ
ก็อคติไง
อืม
คือหมายถึงว่า ไม่ใช่สวยเกินไปในแง่ว่าเป็นวิศวกรสาวแล้วห้ามสวยอะไรอย่างงี้นะแต่เราหมายถึงว่าเวลาเราดูในหนังอะแล้วเรารู้สึกว่าความสวยเขาอะมันดึงเราออกจาก
อ๋อ
พล็อตเรื่องอะว่าทำไมคนนี้มึงสวยจังวะ อย่างนั้นอะ เออ
มันประมาณนี้ไหมถ้าเราเห็นคุณเฮนรี่คาวารี่เหรอ
มัวแต่ไปถ้าเฮนรี่คาวิลใช่ไหม
คาวิลเงี้ยที่เป็นเล่นซูเปอร์แมนกับเล่นอังเคิลอ่ะ
ใช่หมด แล้วพอบันดูก็มัวแต่ไปดูกล้ามเขาอะไรอย่างเงี้ย
คือเราจะเชื่อว่าเขาฉลาดแต่ว่าเราจะแค่รู้สึกว่าเขาหล่อมากจริงๆ
อ่า <laughs>
แค่นี้เองแต่ว่าคือเราจะบอกว่าในโลกความเป็นจริงเราอะ เราเจอแบบนี้เลย คือในสาย
ใคร
UN อย่างเงี้ย คือผู้หญิงที่เป็นแบบว่าด็อกเตอร์ทางด้านแบบว่า
อืม
ทางด้านวิทย์ทางด้านวัฒนธรรมนี่แหละจากเมืองนอกอะ
เออ
แล้วคือเขาเดินไปไหนทุกคนหยุดมองไม่ได้อะสะกดแบบว่าสวยแบบเหมื
สวยเลียวหลังเหรอ่ะ
อนนางงามจักรวาลอะ
อือหือ
แล้วคือหุ่นความสูงความฉลาด
เออ
การพูดจาหน้าตาแบบทุกสิ่งทุกอย่างคือแบบ หยุดมองไม่ได้จริงๆอะแล้วแม้กระทั่งอันนี้คือแค่พูดว่ามีผู้ร่วมประชุมที่เป็นผู้ชายอะ
อ่าฮะ
ก็ จะบอกเราว่าแบบพอเขาต้องพูดอย่างเงี้ยเขาลืมเขาต้องพูดอะไรเพราะเสียสมาธิ
เออ เออ
อันเนี้ยก็คือแค่บอกว่ามีคนที่หน้าตาดีมากจริงๆ
เออ
ทำให้แบบว่าหวั่นไหวจนฟังไม่รู้เรื่องแล้วไม่ใช่แค่กับพี่หมีเจอผู้หญิงที่สวยด้วยนะ
โอเค เออ
เราก็เคยเจอผู้ชายที่หล่อมากจริงๆเหมือนกัน
เออ
แล้วเราก็รู้สึกแบบ คือเหมือนกับ
แล้วไม่ใช่คือเขาไม่ใช่แปลว่าพอหล่อแล้วต้องห้ามเก่งใช่ไหมมันก็คือหล่อและเก่งได้เวลาเดียวกัน
ใช่แล้วก็เหมือนกันสวยก็เก่งได้เช่นเดียวกันอ๋ออ๋อเหรอเหรอคือเราหล่อแล้วพี่หมีก็สวยใช่ไหม
เหมือนเราอย่างเงี้ย เหมือนเรากับอาบันอ่ะ ใช่ใช่
แล้วเราก็ฉลาดมากทั้งคู่อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
เออนั่นแหละ อืมก็เข้าใจ
ก็คือเอาเป็นว่าแต่จริงๆเขาก็เล่นดีนะเพียงแต่ว่าใน EP แรกๆอะจะยังไม่ชินกับความสวยโดดเด้งของเขาอะ
อืม
ซึ่งนักแสดงเขาชื่อคุณ
อืม
ไอซ่ากอนซาเลสนะ
อืมแต่สวยจริงนะ
อืม ใช่
ใช่สวยมากเลยแต่ก็คือแบบดูฉลาดมากด้วยเช่นเดียวกัน
อืม แต่จริงๆ ใน EP แรกอ่ะเขาก็ได้ เล่นบทเยอะสุดแล้วนะเพราะเขาเป็นคนเดียวที่เห็นไอ้เลขนับถอยหลังอ่ะ
อืม
เออแล้วก็
แต่เราสงสารเขาเลยอ่ะ
อืม
อืม
สงสารยังไง
เอ้า ก็อยู่ดีเห็นเนี่ยจะไปซื้อหวยแล้วไม่รู้ว่าเป็นอะไรดีเพราะเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยอ่ะ
<laughs> คือประมาณรู้สึกว่าถ้าเป็น setting ไทยนี่เขาต้องไปซื้อแล้วใช่ไหม
แต่เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ซื้อหวยเออนั่นแหละแต่เนี่ยคือถ้าเราเป็นเขาอะ
อ่าฮะเออเออ
เราสับสนเลยอะ แล้วฉันจะซื้อเลขอะไรอะอันเนี้ยแหละเราเลยสงสารเขา
อืมอืมโอเค
อืม
แล้วก็ ตัวละครอีกตัวหนึ่งที่โผล่มาแล้วเด่นหน่อยก็คือคุณซอล
อือหือ
คุณซอลนี่เป็นทั้งลูกศิษย์เอกของคนที่ตายแล้วก็ เหมือนกับขึ้นชื่อว่าเอ้ยคนนี้เก่ง
ใช่ใช่ใช่
แต่เป็นอัจฉริยะแนวแบบว่าเสเพลนิดๆอะไรเงี้ยเออ
อืม
ชอบดูดปุ้นอะไรต่างๆเออ
อืมอืม
แล้วก็พยายามจะมาจีบ
เกี่ยวสาวอืม
เกี้ยวสาวเกี้ยวคุณออกกี้เนี่ย
อืม
อาจจะเคยเป็นแฟนกันมาก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจเขาไม่ได้เล่า
อืมอืม
ว่าสมัยเรียนเป็นยังไง
แต่คุณออกกี้อย่างที่บอกไงคือตอนนี้ไม่มีอารมณ์ไงคือเห็นแต่เลขอ่ะ
อืม เออ
ก็เลยกระทุ้งพุงเข้าไปหนึ่งที
แต่ก็ยังอุตส่าห์ชวนคุณซอมานั่งดูดาวกันนะ
ใช่แต่ว่าเขาไม่ได้ดูธรรมดาเขาแค่ให้ดูว่าฉันเป็นบ้าหรือเปล่าเธอเห็นอะไรเหมือนที่ฉันเห็นไหม
ให้มาดูช่วยกันเป็นสักขีพยานหน่อยว่า
ใช่ช่วยเช็คหน่อย
ด้วยความเป็นวิทยาศาสตร์
เออช่วยเช็คหน่อยว่าฉันเห็นคนเดียวไหมเธอเห็นอะไรบ้าง
ใช่ แล้วมันฟังทันไหมว่าตอนที่ไอ้เจ๊ที่มาจุดบุหรี่ให้อ่ะ
อืม
เขาบอกออกกี้ว่าอะไร
ก็หมายถึงว่าถ้าข้ามไอ้ลูกไม้อะไรต่างๆไปเลยนะแล้วเข้าสู่ประเด็นก็จะแบบว่าเออถ้าเกิดว่าตัวเลขเนี้ยมันไปถึงศูนย์เมื่อไหร่คุณจะตาย
เออ ไม่มีอะไรดีเกิดขึ้น
มันจะจบ แล้วหลังจบบอกให้เลยว่ามันไม่มีอะไรสวยรออยู่แน่นอนเพราะฉะนั้นเธอไม่อยากให้มันถึงเลขศูนย์หรอกแต่ว่าเอางี้พรุ่งนี้นะเที่ยงคืนเป๊ะ
อืม อืม
ให้ไปที่นี่แล้วก็ไปดูดาวดูท้องฟ้าเงยหน้าขึ้นอ่ะแล้วก็แถมของขวัญให้เป็นของแถมจากขนมสมัยปี1963
แต่ เออ
แล้วเจอกันบาย
อืมแล้วจะจำได้ไหมบันฟังทันไหมว่าเขาบอกว่าทำยังไงให้เลขหยุด
จำไม่ได้
เอ้ยบอกแต่มีแค่ประโยคเดียวสั้นๆไง
เขาบอกเหรอ เหรอ
เดี๋ยวค่อยไปดูตอนสองแล้วกัน
เฮ้ย
เออ
แล้วมันเป็นกุญแจสำคัญเลยปะเนี่ย
สำคัญดิ
เอ้าแล้วเราลืมไปเลยเนี่ยเราไม่ทันสังเกตเลย
ไม่เป็นไรแต่ไอตอนจักรวาลวิงนี่คือก็พีคเหมือนกันนะเราว่านะ
อืม
ตอนในหนังสือเราก็แบบสงสัยว่าถ้าเป็นซีรีส์มันจะทำยังไงวะเออ
โอ้ เราอะเราจะช็อกเลยเราจะได้คำตอบทันทีเลยว่าแบบคือเหมือนกับเข่าอ่อนทรุดกระแทกพื้นอะเพราะเรารู้สึกว่าที่แท้แค่มียักษ์แบบว่าเอาต้นเอาไฟคริสต์มาสมาล้อมรอบโลกเรานี่เอง
อ๋อหมายถึงว่าแบบที่แท้โลกเรามันคืออะไรสักอย่างที่ประดิษฐ์ขึ้นเงี้ย
เออ นั่นคืออย่างแรกเราจะคิดแบบนี้ก่อนแทนที่เราจะคิดว่าทั้งจักรวาลมันดับพร้อมกันแต่เอาจริงๆนะการที่เราจะมองไม่เห็นแสงอะจากดาวอะ
เออ เออ เออ
มันอาจจะเป็นได้อีกแบบหนึ่งก็คือว่าพูดง่ายๆคือมีบาเรียอะไรครอบโลกในบางครั้งที่ทำให้ไม่เห็นก็เป็นได้
เออก็เป็นไปได้ แต่ว่าที่สำคัญคือไอ้จังหวะกระพริบอ่ะ
อืม
มันเป็นรหัสมอสที่มันไปตรงกับเลขนับถอยหลังด้วยนะที่มันยิ่งพีคสองเด้งขึ้นไปอีกว่าถ้าอาบันเป็นคุณออกกี้อ่ะ
เออ จริง อืม
แล้วอาบันวิ่งแก้ผ้าแล้วว่าณจุดนั้นน่ะ
ทำไมเราต้องแก้ผ้า
ช็อก
หนาว
เหรอ
ไม่แก้ผ้าหรอก เออเราว่าตอนนี้
หรือว่าไล่ลำอ่ะ
เราว่า
จุดธูปจุดอะไรอย่างเงี้ย
เราว่าสิ่งที่เราจะทำคือเราจะอธิษฐานต่างหาก
เออ
มีดาวเยอะแยะให้อธิษฐานเยอะแยะเลย
อืม
อืม
หรือว่าจะร้องเพลงยุคไนตี้
อืมอันนั้นร้องตลอดเวลาอยู่แล้ว
ที่เกี่ยวกับดาว
อืมถ้าหากว่าคืนนี
<laughs> กะแล้วเชียว
้ มีดาวอยู่ล้านดวง
อืม
ฉันขอได้ไหมสักดวงหนึ่ง ช่วยฟังฉันทีนี่
นี่เออ
อืม
โอเคแล้ว
เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป
พอละ
และเขา
เออ
ก็รับฟังทุกอย่าง
เออ
ทุกถ้อยคำอืม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว จึงวอนขอดาวให้ช่วยวิ่งท
ที
ี
ใช่ นั่นแหละหนูคงร้องเพลงนั่นแหละ
แล้วก็มีไอ้เพื่อนสมัยเรียนอีก2คนที่ผมมาแป๊บเดียวมากๆเลย
อืม
คือคุณวิวที่แอบปิ๊งคุณจินอยู่
อืมคนนี้เล่นดีนะเขาเล่นได้แบบมีความ awkward อะแบบเออเอออืมเอะเอะอืม
เออ แล้วก็ฉากในที่กินนั่งกินเหล้าในบาร์กันน่ะหลังงานศพอ่ะ
อืม อืม
ก็เผยนิดนึงว่าใครทำอาชีพอะไรมั่ง
อืม
ก็คือคุณวิวนี้เป็นครูสอนน่าจะ มัธยมมั้ง
อืม
แล้วเขาก็คุยกันว่าไอ้เด็กสมัยนี้เป็นยังไงก็คือทั้งห้องอ่ะมีคนตั้งใจฟังอยู่แค่คนเดียวแหละ
อืม
ที่เหลือมันก็อะไรของมันไป
อืมอืม
เสร็จแล้วก็ใครไม่รู้สักคนพูดขึ้นมาว่า พวกเราสมัยเรียนก็คือเป็นไอ้หนึ่งคนนั้นแหละที่ตั้งใจฟังกันอ่ะ
อืมอืม
แสดงว่านี่มันแก๊งเนิร์ดอ่ะ
อืมอืม
อืม
อืม
เสียงอะไร
ดาวซันถี่ตอบคุยด้วยน่ะ
<laughs> มีเสียง แล้วก็
อืม
อีกคนนึงสุดท้ายก็คือคุณ ชื่อแจ็คมั้ง ใช่ใช่แจ็คที่มันทำ
แจ็คสแน็ค
แจ็คสแน็คอ่ะที่ไปที่ลาออก
หรือแจ็คแบล็ก
ที่เลิกเรียนฟิสิกส์แล้วไปทำขนมขายแล้วก็ร่ำรวย
อืมอืมอืม
กลายเป็นมหาเศรษฐีวัยหนุ่ม
อืม
ก็ดูบุคลิกเป็นแค่แบบ เหมือนเป็นคนขี้เล่นประจำแก๊งอ่ะคนชอบแซวคนนู้นคนนี้ปากหมา
อืม อืม บอกเลยว่าคนที่เล่นตายก่อนเสมอ
จริงเหรอ
ถ้าเรื่องนี้มีการตายเกิดขึ้นคุณแจ็คสแน็ค
อบันได้เดาไว้แล้วนะฮะ
คุณแจ็คสแน็คต้องไปก่อนเพื่อนแน่
เฮ้ยเขาเป็นดาราเขาดังนะเป็นคุณแซมจาก Game of Thrones เลยนะ
หรือไม่นะเรื่องมันต้องพลิกมาเนี่ยแหละว่าคนที่คนดูปรามาสอะ
เออ
ว่าอะไรประโยชน์ที่สุดอะสุดท้ายคนนี้แหละปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บทำให้ดาวเลิกกระพริบเลย
เออ เออ เอาเป็นว่าแก๊งเพื่อนเหล่านี้ก็เป็นเปิดตัวมัน EP 1ยังไม่ค่อยรู้จักใครลึกซึ้งเท่าไหร่แต่ว่าก็เปิดตัวมาก่อน
อืม ใช่ใช่
ทีนี้ก็เหลืออีก2ตัวละครที่เปิดตัวเหมือนกันก็คือไอ้นักสืบอะ นักสืบเบเนดิกต์วอง
โอ้เราชอบทรงผมเขามากเลยทีเดียว
เออ
เพราะว่าเราไม่เคยเห็นเขาทรงอื่นเลยนอกจากแบบถ้าไม่มองโกเลียนหรือแบบชาวแบบ จีนโบราณก็จะเป็นแบบ อะไรอะหัวแบบผมเกรียนๆอะไรเงี้ย
เออ
คราวนี้คือผมคือมาทีฉันนึกว่าฉันดูแบบว่าสารวัตรของหนังฆาตกรรมเกาหลีอะนึกออกว่าจะต้องแบบมีความโหยุ่งหมกมุ่นกับปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
เออสำเนียงอังกฤษด้วยนะคราวเนี้ย
เออใช่ไหมเราไม่ได้สังเกต
ใช่ใช่เป็นสำเนียงอังกฤษ
อืมแล้วแต่เราว่าเราชอบบุคลิกแบบ กวนตีนแบบหน้าตายของคุณหว่องในเรื่องนี้นะ
อืม
เออ คือแบบตอนเจ้านายโทรมาถามแบบว่าเป็นไงมั่งได้อะไรมั่งหรือเปล่า แล้วมันตอบว่าอะไรนะ
เราจะจำประโยคนั้นไปเลยอะ
เออ
บอกว่าอะไรอะ
ได้น้อยกว่าที่คิดแต่ก็มากกว่าที่คาดหรือ
เออเอออะไรอย่างเงี้ยเออเออ
อะไรประมาณอย่างนั้นนะ
คือแบบว่าตกลงงานเสร็จไม่เสร็จว่ากูไม่แน่ใจเออประมาณนี้แหละ
ได้น้อยกว่าที่เจ้านายอยากได้แต่ก็ได้มากกว่าที่คิดอย่างเงี้ยเหรอใช่ป่ะประมาณนั้นเนาะ
อืมประมาณเนี้ย
แล้วก็เขาก็พูดหน้าตายๆของเขาอะ
อืม ใช่ นั่นแหละ
ทีนี้มันก็แต่มันยังลึกลับอยู่ว่าเจ้านายของคุณหว่องนี่คือใคร
อืม
แล้วโผล่มาตอนจบที่ยืนอยู่บนดาดฟ้าแล้วก็เห็นดาวกระพริบเหมือนกัน
อืม
เขาชื่อว่าคุณเวดซึ่งเดี๋ยวคุณเวดจะโผล่มาเยอะในตอนต่อๆไป
อืม อื มคุณเวรนี้เป็นลุงหมีในเกมโทนไหม
ไม่ใช่ลุงหมีลุงหัวหอม
ลุงหัวหอมอืม
ที่อยู่บ้านสแตนิส
อืมอืม
อันนี้เรายังจำได้อยู่
อืมอืมอืม
โอเคงั้นก็ตัวละครเปิดมาประมาณนี้
อืม
แล้วก็พล็อตก็น่าสนใจในเชิงปริศนา
อืม
ว่า เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับฟิสิกส์ของโลกหรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับท้องฟ้าจักรวาลวะ
อืม
ส่วนไอ้ที่เข้มข้นน่าสนใจมากๆอีกอันหนึ่งก็คือไอ้ที่ flashback ยุคคอมมิวนิสต์
อืม
แล้วก็นี่ก็คือตอนแรก
อืม ครับผม
เดี๋ยวไว้ถ้าเกิดว่าอาบันดูตอนต่อๆไปแล้วก็ มีจังหวะก็มา cast กันได้อีกนะ
เนี่ย ตอนเนี้ย จะเที่ยงคืนแล้วอะแต่ก็รู้สึกว่าต้องดูอีกสักตอน
อาบันอยากดูตอน2แล้วใช่ไหม
แต่ถ้าเราดูปุ๊บเราว่าชะตาเราจะต้องไม่ต่างจากเพื่อนเราใน Facebook ทั้งหลายที่บอกว่าแย่แล้วมาอีกทีดูถึงตอน5เลยอะไรเงี้ย
เราว่าตอน2อะยังหยุดได้อยู่
อ๋อ
แต่ถ้าหลังจาก3ไปแล้วมันจะหยุดไม่ได้แล้ว
โอเคโอเคเอางี้งั้นเราจะรู้จักหักห้ามใจวันนี้เราจะหยุดเพื่อการนอนที่มีประโยชน์เอ้ยมีคุณภาพ
หมายถึงว่าจะดูตอน2ไหมหรือยังไม่ดูโอ้โ
ไม่ดูฉันจะหักห้ามใจฉันจะหักห้ามใจไม่งั้นเดี๋ยวเข้าสู่วิถีชีวิตเดิมที่แบบอดหลับอดนอนดูอะไรเงี้ยแล้ว
ห
มันจะสุขภาพจิตพังด้วย
ได้
นอนฉันจะนอน
เอาไว้แค่แบบ ได้รู้จักกับ episode แรกก่อน
อ่า
Three Body Problem
ครับผม
ไหนทำไมมันเป็น Talk of the Town ยังได้ดูตอนแรกครับเอาแค่นี้ก่อน
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอเคครับ